ถ้าเพื่อนของผมชนะผมใน Blox Fruits ผมจะแจกรหัสให้กับผู้ติดตามของผมไปเลยห้ารหัส โดยผมจะแบ่งเป็น สอง กลุ่มนะครับ แล้วก็ให้เวลาแต่ละทีมเนี่ยสามชั่วโมงในการฟาร์ม และเราจะมาดูกันในตอนท้ายครับว่าใครเป็นคนที่ชนะ และผู้ที่สนับสนุนเราในวันนี้ก็คือ Bloxth บริการขายไก่ตันและรับเติม Robux ราคาถูก และยังมี map อื่นๆอีกมากมาย เช่น ตกปลาหรือ Fish King Legacy เป็นต้น โดยผมจะให้ช่อง Kitkek นะครับเป็นคนสุ่มว่าใครเนี่ยจะได้อยู่ทีมของใคร โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูการสุ่มกันเลยดีกว่าไป แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าใครจะได้อยู่ทีมของผมบ้าง และดูเหมือนว่าเพื่อนเจมของผมจะอยู่ในทีมเดียวกับผมหรือเปล่า โดยในทีมของผมจะมีเจมส์ก๊อฟเอฟและก็ผมอีกคนนึงครับ ส่วนทีมของทางด้าน Kitkek เนี่ยก็จะมีปาล์มเติร์ดแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ชื่อก๊อฟเหมือนกันกับทีมผมนะครับ ซึ่งสองคนนี้ไม่ใช่คนเดียวกันนะครับ แค่มีชื่อที่เหมือนกันนั่นเอง
มาดิ
เร็วไอ้พวกเร็วไอ้พวกเร็ว
ทุกคนไป
มา
ไปเริ่มกันดีกว่าทุกคนไปไป
เฮ้ยเราเราเราได้เปรียบรีบฟาร์มรีบฟาร์มรีบฟาร์ม
มาเรียงกันดีกว่า
เราเราได้เปรียบรีบฟาร์มรีบฟาร์มรีบฟาร์ม
เออไปไปดวนดวน
เฮ้ย
ใส่โค้ดป่ะ
ไม่ดีนะ
ไปก่อนได้เปรียบนะครับไปก่อนได้เปรียบนะครับ
ลองได้ปูดนะ
เฮ้ยเราเราเน้นรวมมอนนะเราเน้นรวมมอนเฮ้ยเวลเวลร้อยแล้วเวลร้อยแล้ว
เฮ้ยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
กูไปเกาะใหม่แล้วกูไปเกาะใหม่แล้วเฮ้ยเราเราจะเน้นฟาร์มที่ผลหรืออะไรดีทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมี
ไปด้วยครับผมผมไปด้วย
ครับผมขึ้นมาครับ
จับเวลาสามชั่วโมงนะครับทุกคนตอนนี้ตอนนี้เวลาผ่านไปกี่นาทีแล้วครับคุณดุด
ไม่รู้ครับไม่ได้จับครับไอ้เหี้ยและในตอนนี้ฝั่งของผมเริ่มที่จะไปเกาะใหม่กันบ้างเลยครับ
เฮ้ยคอคอมแบท skill หนึ่งกดอะไรวะ
ไม่ต้อง save แล้วมัน save ให้อยู่แล้วคือถ้าแบบเปิดมันได้ก็รีบเปิดนะเฮ้ยไอเติร์ดมันมาไวยังวะดูในตอนนี้ทีมของ Kitkek ก็ตามมาไล่เลี่ยไม่แพ้กันครับเฮ้ยแย่งมันฟาร์มใหญ่มันได้ฟาร์มเว้ยสวยสวยมันเสียเปรียบมันเสียเปรียบทีมมันไม่ค่อยรู้โลกแย่งมันไว้แย่งมันไว้อย่าอย่าให้มันได้ฟาร์มแย่งแย่งแย่งจังหวะที่มึงมากูไปเกาะใหม่แล้ววะแต่ตอนนี้นะฮะเราก็เน้นฟาร์มกันชิวๆไปก่อนเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยดูเหมือนจะบันเทิงเถิกเทิงกันมากเลยฟาร์มก็เหมือนเจ้าป่า
ผมตอนนี้ผมจะเปลี่ยนวิธีนะครับทุกคนผมจะไปหาฟาร์มกล่องแล้วผมจะไปซื้อผลปีศาจนะครับ
เอ้ยอย่าอย่าไปทำตามมันนะอย่าไปทำตามมันไอ้กิจอ่ะเฮ้ยเราเรารีบฟาร์มเนี่ยเรารีบฟาร์มเนี่ยปะเฮ้ยอย่าอย่าเสียเวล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 าเราต้องรีบฟาร์มเฮ้ยกอกอริลลาเกิดฝั่งโจรสลัดรวมตัวหน่อยเอ้ยกูตาย
ตายแล้วครับตายแล้วครับไม่ต้องมาครับตายแล้วครับ
ตายแล้วอะไรครับคุณคุณเพอหรือเปล่าครับ
เฮ้ยได้เว้ย
เอ้ยได้เหมือนกันเว้ย
เออเรื่องของมึงกูไปแล้ว
ตอนนี้เราฟาร์ม Pirate Q ไปชิวๆนะครับเวลเดียวเราจะแซงมันเลยนะครับผมเราจะไปเวลสองพันนะครับเราจะไปโลกสามกันต่อเลยนะครับทุกคน
มึงมึงฟาร์มไงของมึงเนี่ยสามชั่วโมงเนี่ยเฮียแม่งบ้าไปแล้ว
บอกวิธีหน่อยครับบอกวิธีหน่อยครับผมอยากรู้จริง
เฮีย แม่งบ้าไปแล้วทุกคน
ตอนนี้ผมเห็นลิฟต์ผมเห็นลิฟต์มาผมผมจะตัดไฟตั้งแต่ต้นต้นขานะครับ
ต้นลมครับต้นลมครับผม
เฮ้ย
นี่ครับผม
แม่งมีผลระเบิด
มาดิมาดิผมจะไม่ให้มันฟาร์มได้นะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ต้องโดน
แย่งกันทำไมอ่ะเอ้ยขอดีโอ้
ไม่ได้ครับต้องไม่ต้องชิงดีชิงเด่น
ไม่เห็นนะมันเกินครับ เฮ้ย
เฮ้ยตาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ Kornzo ค่าหัว ห้าจุดเก้า นี่ใครเนี่ย
ผมแปลกๆนะครับแปลกๆนะ Kornzo เขาหัว ห้าจุดเก้า ล้านผมแปลกๆครับ
ใช่เหรอครับ
ผมปิดไมค์อยู่แล้วมันไม่รู้ผมพูดอะไร
มาได้ไง
ผมเจ้าบ้านสมผลนะทุกคน
มันเป็นใครครับ
อันนี้ตัดออกไหมเนี่ย
ไม่ใช่นะครับ
ผมเจ้าบ้านสมผลนะ
อันนี้ตัดออกไหม
อันนี้ตัดออกไหมครับ
ไม่มีตัดออกอ่ะมันไม่มีนั้นแหละตัดออกอ่ะเขาบอกว่ามันไม่มีกฎนะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถเอารหัสหลักของเราเนี่ยมาสุ่มผลได้นั่นเองเอาล่ะโดนผมแน่โดนผมแน่ทุกคนหวังว่าได้ผลดีๆนะโดยผมเนี่ยมีรหัสอยู่สองรหัสนะก็เดี๋ยวเจ้าอีกรหัสมาด้วยเอาล่ะครับตอนนี้รหัสหลักผมมาถึงที่สุ่มผลแล้วนะผมจะสุ่มก่อนนะว่าได้ผลอะไรโอ้ได้ผลสปริงว่ะไม่แย่เอามาใช้ก่อนมาครับผมกินละ
ทำไมต้องเสียลม
สามเฮานะครับตอนนี้มันหลบอยู่หลัง
เฮ้ยอะไร
มาทำอะไรตรงนี้ครับคุณมาอะไรตรงนี้ครับ
ก็เดินชิวๆครับมีปัญหาหรือเปล่าล่ะนี่ไงผลสปริงแม่งเอ้ยจะตายเกตกูว่าเราพอกันก่อนดีกว่า
พอกันก่อนอะไร
มันดีกันทั้งคู่ด้วยเวย
ตายครับผมตายตายสวยพี่มาลี
มาลีพ่อมึงอะและในตอนนี้นะครับผมก็ได้นำอีกรหัสเนี่ยมาสุ่มผลเพื่อผมจะได้ผลดีๆเอามาใช้นะครับและผลปีศาจที่ผมได้นะครับก็คือผลปีศาจเดียวกับ Kitkek นะครับนั่นก็คือผลปีศาจร็อกเก็ตแม่งมีคนมาว่ะแม่งมาถึงถิ่นเลยว่ะอิงต้องการเลยวะ
ดับเบิลยู ดี เอ็กซ์ ดับเบิลยู ดี ไอ ดี
เฮ้ย
ใครนะ
กูยิ่งกับผู้ใช้ผลปีศาจ
มีคนเดียวเหรอข้าไม่ได้มีแค่ skill เดียวนะเขาบอกไว้ก่อน
เรื่องของมึง
โอ้ยเขามา
ตายมันอยู่ที่คนเว้ยว่าใครจะเก่งกว่ากันอ่ะและตอนนี้ผมคิดแผนออกได้บางอย่างครับนั่นก็คือผมเจ้ารหัสหลักของผมเนี่ยมาตีมอนที่เกาะวอเตอร์เซเว่นครับให้เลือดมันน้อยๆแล้วก็รหัสที่เราแข่งขันเนี่ยไปตีมอนตัวนั้นครับเวลจะได้ขึ้นไวๆนะและผมก็ใช้เวลาฟาร์มอยู่ที่นี่จนถึงเลเวลห้าสิบสองครับผมจึงตัดสินใจที่จะไปสุ่มผลนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าสุ่มผลเนี่ยมันต้องใช้เงินเท่าไหร่สุ่มผลด้วยเว้ย สามหมื่นสองเย็นแม่ปกติอะเวลาสุ่มอะมันอย่าเพิ่งกินด้วยต้อง drop ก่อน
จริงครับเดี๋ยวให้ผมเช็คดูก่อนว่ามีพิษไหม
ได้นะครับเพื่อนผม
ใช่ใช่เหรอครับ
<laughs> กูฆ่าใครตายไม่รู้ว่ะไม่แต่กูฆ่าใครตายไม่รู้นะก็ต้องขอโทษด้วยนะ
มันมีตั้งสองตัวมึงจะมาเอ๊ะ
มึงมาแย่งกูกันทำไม
เฮ้ยอย่าตีกันเด็กๆเด็ก
กูตีตัวนี้ก่อนอ่ะอ่านี่
Gentleman gentleman
ไอ้นี่เปิด พี พี นะไอ้นี่เปิด พี พี
This is royal place
จะมาเอ๊ะคืออะไรเหรอครับ
ได้ไม่จบนะมึงไม่จบนะ
อ่ามึงไม่จบกับทีมกูอะจะมีประเด็นนะ
ตอนนี้
อย่ามาทำตัวสันดานหมาครับไอ้เหี้ย
โธ่
พ่อแม่มึงสั่งไม่สั่งไม่สอนนะครับพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนนะครับไอ้เหี้ยทำตัวสันดานไพ่นะครับ
โอเคตอนนี้เราก็ฟาร์มกันยาวๆครับเพราะว่าผมเนี่ยมีไอ้นี่นะมีอีกรหัสหนึ่งที่มานั่งตีให้มันก็ชิวๆหน่อยนะครับ ชิวๆเลยฟาร์มเอ้ยไม่ชิวแล้วผมต้องการ skill C นะครับตอนนี้ปั้งตายหรือเรานั่งฟาร์มนี้ไปเรื่อยดีวะโอ้ยมีเงินสามหมื่นสองแล้วนะครับขออนุญาตไปสุ่มผลกันละกัน
อยู่นี่เอง
เวลแปดสิบเอ็ดแล้วนะครับไม่ได้การแล้วต้องตีบอสแฟรงกี้ครับเอ้ยลืมไปครับเวลเวลแปดเอ็ดครับผมเวลแปดเอ็ดผมลืม
คุณคุณไปเกาะไหนครับเนี่ย
คุณมีตังค์ไม่พอพ่อมึงอ่ะสามหมื่นเจ็ดกูมาถึงมึงบอกสามหมื่นเจ็ดเฮ้ย
คุณเลเวลคุณเลเวลเยอะกว่าห้าสิบเนี่ยถ้าคุณเวลห้าสิบเป๊ะมันจะ
รู้อยู่แล้วไม่ต้องบอก
โอ้โห
คุณพูดอย่างเงี้ยครับ
คุณจะเอาไหมล่ะฮะคุณมีปัญหาอะไรไหมเอาง่ายนะเพื่อคุณเพื่อคุณตาย
มังกรมังกร
ใช่หรอ
โดนเล่นโดนเล่น
กินดิกินดิ
กินเลยครับเพื่อคุณ
เอาดิกินกินเอา
เฮ้ยไอ้เหี้ยหมดมังกรเฮ้ยปามานี่คุณปาล์ม
แล้วมันดีอ่ะมันดีป่ะไอ้ผลเนี้ย
คุณปาล์มมานี่เอามานี่ดิมานี่มานี่
กินเลยปาล์มมึงมีอะไรมึงกินไปเลย
ไอ้ปาล์มมานี่ก่อน
ไอโซเวสจะปิดพีวีทำไมครับคุณไอขี้ขัดตาขาวเว้ย
อันนี้ออกกฎห้ามปิด พี พี ได้ไหม
อ่าได้ครับผมเปิดครับแค่นั้นแหละผมให้คุณสองคน
คุณก็มาดิคุณก็มาดิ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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น
มาดิ ก็มาดิก็มาดิคุณก็มาดิ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนมามึงเพื่อน
ก็มาดิก็มาดิ
โอ้ยผมลืมเปิด
ก็มาดิ
ผมลืมเปิด
คุณก็มาดิคุณก็มาดิคุณก็มาดิอ่า
เฮ้ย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 
คือทำเพื่อนผมทำไมครับทำเพื่อนผมทำไมทำไมติ๊งต้องแล้วมันทำเพื่อนผมทำไม
ก็มาดิก็มาดิ
ก็มาดิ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 
มันใช้
ตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วล่ะเบ้
มันใช้ผลบากี้
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ได้ไงเมื่อกี้ตา
ไม่ใช่ผลบากี้ตั้งแต่ละคน
ชีวิตอนาถว่ะชีวิตอนาถ
มันก็ได้
ใครเล่นสายดาบนี่ก็ต้องทรมานหน่อยนะบอกเลย